สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ยามมองครับพี่น้อง มองที่เฮากางไว้ก็เป็น8เส้นกับ10เส้นครับ มองสองซุ่มเนาะครับเนาะสองห่อ ไปลุ้นกันเบิ่งเด้อครับว่าจะมีผลงานบ่ ลมแห้งขนาดเลยครับ อาจจะเสียงดังแน่เด้อครับเสียงลมโทษหลายๆครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ ครับเฮาก็มาเบิ่ง8เส้นกันก่อนครับพี่น้อง เป็นจังไดเฮา8เส้น มีผลงานให้เบิ่งบ่ มองใหม่เลยเด้อครับ <laughs> ลงน้ำเทื่อแรกเลยมีปลาจักโตให้บ่น้อ เดี๋ยวผมแก่ก่อน ว่าผมผูกหินทวงไว้นำ น้ำมันยังไหลอยู่ครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ นี่ยังจักโตบ่ ลมแห้งแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับตัวแรกครับ เป็นปลากระมังครับพี่น้อง อยู่ ตัวงามเลยครับ นี่ครับ แต้มแรกเนาะ ยังนอ นี่ตำแล้วครับ โอ้ อันนี้ปลานางน้อย แต่ตัวนี้เป็นปลาแข่ครับพี่น้อง เออ พ้อหน้าปลาแข่เสย แม่น้ำมูลนี่หายากเลยครับปลาแข่ เพราะว่าส่วนมากมันสิอยู่โขงครับ ของดีเลยครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน ค่อยเฮ็ดครับ เฮ็ดแฮงบ่ได้ สีกบ่ทันได้ มองยังใหม่อยู่ ปลาแข่ ปลาแข่ โอ้ แข้วคมแฮง <laughs> นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ใกล้ที่สุดเลยล่ะพี่น้อง อ้าว ปลานางมาอีกตัวหนึ่งครับ ปลานาง ปลานาง สุดแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้น10 เซนกันต่อครับพี่น้อง โอ้ลมก็ลมแห้งครับ ปลากระแยงอิหยังพี่น้อง ปลากระแยงถึง10 เซนโอ้ย มาฆ่าจังได <laughs> ปลากระแยง 10 เส้น จักเส้นพ่อใหญ่ จักเส้นครับ หมานบ่ หมานอยู่บ่
เห็นตัวเดียว
<laughs> ใช่ตัวยังเห็นตัวเดียวนี่บ่ทันเห็นจักตัวอยู่ 10 เส้น บ่มีมองอันนั้นมีแต่ 10 เส้นกะบ่ทันเห็นจักตัวเลย เอาสุดแล้วพี่น้อง 10 เส้นเฮาบ่มีจักตัวเฮ้ย มีปลากระแยงอยู่ครับตัวหนึ่ง <laughs> มาขาแนวใดบุ ยังไปสรุปผลงานนะครับ ครับพี่น้องนี่ก็เป็นผลงานปลามองเฮาครับ 10 เส้นเฮาบ่เห็นจักตัวเนาะครับ แต่ว่า 8 เส้นนี่ได้มา4 ตัวครับ ตัวงามเลยครับ มีปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลานางครับ2 ตัวแล้วก็ปลากระมังตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่เป็นปลาแข่ครับพี่น้อง ปลาแข่ เนื้อดีปลาเนื้อดีเลยนะครับปลาแข่นี่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำนะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ